ดูดูเครื่องทรงของกษัตริย์เราเนี่ยแล้วเต็มยศจริงๆนั่งทรงโสกันนี่นะ อันนั้นคือจักรวาลเลยทั้งหมดนะ รองพระบาทอันนั้นคือปลาอานนท์ สังเกตไปตรงนี้นะจะเป็นริ้วลงไปเนี่ยแบบของจีนนะคือน้ำ คือน้ำที่เป็นทะเลอ่ะ ช่วงบน ที่เป็นเสื้อมักจะนิยมใส่เสื้อ ลายไทยที่ว่าเป็นเทพนมนะ เทพนมนี่คือตัวแทนของป่าหิมพานต์เพราะว่าเทวดาตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่เทวดาเต็มๆนะ เป็นเทวดาครึ่งตัวอีกครึ่งหนึ่งเป็นเถาวัลย์ ขึ้นมาถึงตรงนี้ก็เป็น พระอาทิตย์พระจันทร์ พระอาทิตย์พระจันทร์สองอันไงจึงต้องหมุนตรงรอบจักรวาลน่ะ คือเก็บมากรอบนี้นะ นะฮะกรอบตรงนี้ซึ่งในสุดกันมาเป็นหน้าจั่วเป็นอะไรต่างของวัดต่างๆอะไรต่างๆคือที่อยู่ของเทวดา ลอยอยู่บนบนแท่นต่างๆขึ้นมาก็มาในสุดกันนั่นคือยอดพระสุเมรุขึ้นไป
คือคติความเชื่อเรื่องจักรวาลเนี่ยเป็นเป็นคติความเชื่อของของคนโบราณที่สำคัญเลยนะครับ เพื่อจะสร้างให้ อ่าสร้างสร้างความมี ประชาชนยอมรับว่ากษัตริย์เนี่ยมีอำนาจที่แท้จริง ทำไมทุกคนเวลาทำกบฏแค่บุกวังได้ได้อำนาจหมดเลย เพราะวังอ่ะมันเป็นภาพแทนของ ศูนย์กลางจักรวาลทั้งหมดของอาณาจักร ดังนั้นเวลาการจะก่อกบฏก็คือแบบ แค่ไปยึดวังอ่ะไม่ต้องไปยึดกระทรวงกรมอะไรทั้งหลายยึดวังได้
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
ก็แนวคิดพวกนี้จริงๆครับพระมหากษัตริย์เนี่ยถึงส่วนหนึ่งก็จะต้องทำทำนุบำรุงพระศาสนาเพราะว่ามันก็จะทำให้พระมหากษัตริย์เนี่ยมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการเป็นผู้ปกครองที่ชัดขึ้น
รัฐจารีตโบราณมันจะแบ่งคนออกเป็นสองชนชั้นก็คือชนชั้นที่เป็นชนชั้นปกครองกับชนชั้นไพร่ไพร่กับทาสเนี่ยเป็นอยู่ชนชั้นเดียวกัน ใช่ไหมฮะแล้วชนชั้นปกครองเนี่ย มันก็ถูกสะท้อนมาว่าเขาแต่งตัวแบบพม่าในขณะที่ พวกไพร่อะ
คุณฉันไพรแต่งตัวเป็นล้านนา
แต่งตัวเป็นชาวล้านนานั้นมันสะท้อนให้เห็นว่าคน คนที่วาดอยู่เขารู้สึกผูกพันกับพม่ามากกว่าสยามณเวลานั้นนะครับ
ตรงนั้นมันมีระบบอันหนึ่งที่เรียกจักรพรรดิราชจักรวาทินนะ แล้วอยู่ในเรื่องของพุทธศาสนาคุณต้องไปอ่านกฎหมายตราสามดวงแล้วตรงนั้นจักรพรรดิเนี่ยมันก็มีพูดถึงเรื่อง บารมีที่แผ่ไป นะซึ่งวอลเตอร์เรียกมันดารา คือหมายว่าเวลาในสมัยการปกครองสมัยเดิมเนี่ยมันไม่มีอาณาเขต มันมีเขตมันเป็น บารมีของกษัตริย์องค์นั้น ที่จะแผ่ไปยังเมืองโน้นเมืองนี้สมัยก่อนนี่มันบารมีของกษัตริย์เท่านั้นเอง
เคยคิดบ้างไหมว่า ถ้าหากโลกนี้ไร้เส้นพรมแดนที่แบ่งผู้คนออกเป็นชาติ และแบ่งผืนดินออกเป็นประเทศ เราจะอยู่ร่วมกันอย่างไร อะไร ที่เชื่อมโยงพวกเราไว้ เชื่อหรือไม่ว่า โลกที่ไร้เส้นพรมแดนที่ว่านั้น เริ่มต้นและรุ่งเรืองในดินแดนนี้ มานานแสนนาน
ในนี้มีสิงห์นะครับสิงห์สำริด แล้วก็เทวรูปสำริดนะครับ ลักษณะดั้งเดิมเลยถ้าเราดูในรูปแบบศิลปะเราก็แน่ใจได้เลยว่าเป็นศิลปะเขมรนะครับศิลปะเมืองพระนครนะครับ นะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายมานะครับจากเมืองพระนครมาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยานะครับจากกรุงศรีอยุธยาถูกเคลื่อนย้ายมาอยู่ที่พระโคจากพระโคไปอยู่อารักันจากอารักันกลับมามันดาเล นะครับ เป็นเส้นทางการเดินทางที่ไกลมากๆเลย เมืองพระนครเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวในการจะเคลื่อนย้ายลงไปตั้งเมืองใหม่ที่ใกล้ปากแม่น้ำมากขึ้นทำการค้าได้มากขึ้นหรือเขาก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยเสื่อมลงด้วย โครงสร้างภายในที่มันอ่อนแอลงนะครับแล้วประจวบกับที่อยุธยาเนี่ยเข้าไปตีในรัชกาลนะครับ เจ้าสามพระยานะครับนั่นก็ได้ขนมายังกรุงศรีอยุธยาแล้วก็มาในพงศาวดารก็บอกว่าให้เอาไปไปตั้งถวายนะครับที่วัดพระมหาธาตุอยุธยาบ้างเอาไปไว้ที่วัดพระศรีสันเพชรบ้างนะครับหลังจากนั้นมาในสงครามคราวเสียกรุงพระเจ้าบุเรงนองนะที่เรารู้จักกับคิงบยินนองเนี่ยครับ ก็ให้เคลื่อนย้ายเทวรูปเหล่านี้มานะครับเราอาจจะไว้ที่พระโคนะครับยักษ์ไข่เนี่ยมาตี พระโคได้ก็เคลื่อนย้ายเทวรูปเหล่านี้ไปอยู่ที่ยักษ์ไข่หรือที่อารักันนะข้ามภูเขาอารักันโยมาสูงชันมากนะครับไม่แน่ใจว่าขนไปทางบกหรือทางเรือละนะครับไปอยู่ที่ยักษ์ไข่ต่อมาพระเจ้าประดุง ขยาย อำนาจไปตียักษ์ไข่ได้ ก็อัญเชิญพระมหามุนีมาด้วย เราเคย ขนเทวรูปเหล่านี้มาจาก เสียมเรียบนะครับเมืองพระนครอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่อยากจะฝาก <laughs> ฝากไว้ว่าจริงๆแล้วบริบทของสงครามเนี่ยมันมันเป็นบริบทที่อาจจะต้องถูกอธิบาย บนความซับซ้อนนะครับบางครั้งมันอาจจะดูซับซ้อนอาจจะดูไม่ง่ายแต่ก็ต้องทำความพยายามทำความเข้าใจบางครั้งเนี่ยถ้าเราเอาบริบทสมัยใหม่เอาแนวคิดแบบใหม่เนี่ยเข้าไปอธิบายบริบทโบราณเนี่ย มันจะเกิดปัญหาอย่างที่ว่าปัญหาประสาทชาตินิยมปัญหาประวัติศาสตร์ที่สร้างความเกลียดชังนับระหว่างกันนะครับเหมือนอย่างที่บอกว่าบางทีเอาบริบทของอาณานิคมซึ่งอาณานิคมเนี่ยมันไม่ได้เป็นบริบทแบบสังคมที่เป็นพุทธราชากษัตริย์ทำหน้าที่เป็นคนอุปถัมภ์การขยายขอบขันธสีมาซึ่งขอบวงของอำนาจเนี่ยก็เคลื่อนไปเคลื่อนมาไม่ได้อยู่เท่าเดิมบางช่วงเวลาก็ขยายขอบเขตบางช่วงเวลาก็หดแคบลงขึ้นอยู่กับพระราชอำนาจเพราะฉะนั้นบริบทดังกล่าวนั้นน่ะมันก็ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมาแต่ในบริบทของอาณานิคมเนี่ยอาณานิคมก็มาเหมือนกันแต่เขาอยู่คนละบริบททางวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นเขามองข้าวของเหล่านี้อาจจะไปไว้ในมิวเซียมมองทรัพยากรเป็นต้นทุนของเขาในการผลิต มันต่างกัน
วัดพุทธไทยสวรรค์ในในสมัยก่อนก่อนที่จะมีการซ่อมแซมแบบนี้ในฐานะที่ที่อาจารย์ต่อยเคยเป็นผู้อำนวยการกรมศิลปากรที่อยุธยาณขณะนั้นเนี่ยมีความเหมือนความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
โอ้สมัยก่อนยังยังไม่ได้ขุดแต่งยังไม่ได้บูรณะอะไรมากก็ค่อนข้างรก
ครับ ครับ
แล้วตอนที่มา มาขุด พระตำหนัก
ครับ
ข้าง วัดพุทธไทยสวรรค์
พระตำหนักที่ว่าคือพระตำหนักอะไรครับ
พระตำหนัก เชื่อว่าเป็นพระตำหนักของชีรูปมณีจันทร์
ฮะ อืมครับ
แต่ว่ามันก็ไม่มีหลักฐานนะเพียงแต่ว่า
ครับ
เจ้ามณีจันทร์เนี่ยมา บวชเป็นชีอยู่ที่วัดพุทธไทยสวรรค์เท่านั้นเอง
ครับ ตำแหน่งไหนครับ
เอ่อน่านี่ออกไปทางทางด้านข้างหลังเจดีย์องค์นี้ออกไป
ครับ
เอ่อปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ครับ
แต่ตอนที่ขุดแต่งนี่ยังมีซากตัวพระตำหนักเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องไม้
ครับ
แล้วก็มีโรงครัว
ครับ
ครัว
พบเตาพบหม้อพบอะไรอะไร
เจออุปกรณ์ครัวทุกอย่าง
อุปกรณ์ครัวทุกอย่าง
ครัว
คือตอนแรกเมื่อตอนตอนที่เป็นป่ารกเนี่ยเห็นแต่ยอดพอเขาทำการขุดแต่งบูรณะก็เห็นว่า
ครับ
น่าจะเป็นรูปผสมกันเดี๋ยวต้องให้คุณมิกกี้เป็นคนอธิบายเรื่อง
ครับ
เรื่องเอ่อความเป็นสถาปัตยกรรมแบบของทาง พม่า
ครับ
ลักษณะ ลักษณะที่ชัดเจนก็คือในหลักฐานหลักฐานความศิลปะอยุธยาเนี่ยเขามีที่ทำพม่าเรียกว่าหามิกะ
ครับ
มีบัลลังก์
ครับ
บัลลังก์ที่พระธาตุ
ครับ
บรรจุไว้ตรงนั้นแล้วก็ข้างบนก็คือในชัตวี
ครับ
ก็เลยนี่ที่ที่สั้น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 
ครับ
ต้องขยาย
ลงไป แต่ทางพม่าเนี่ยไม่มีที่ที่บัลลังก์
ครับ
หลักฐานความเสร็จแล้วก็ขึ้นไปเป็นแบบชัตวี
ครับ
เดี๋ยวก็วนวนไปลักษณะนั้นทรงเจดีย์นี้ก็ชัดเจนก็คือพม่า
ครับ ครับ
แต่ว่าเราต้องวิเคราะห์ว่าพม่า เนี่ย
แบบไหนยุคไหน
แบบไหนยุคไหนแล้วก็ผัดไหนภูมิภาคไหน
ภูมิภาคไหนอีกโอ้โหครับ
สี่เหลี่ยมข้างล่าง
ครับ
แล้วก็มีแปดเหลี่ยมแล้วก็วงกลมเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นเป็นภาคใต้ของพม่า
ภาคใต้
หมายความว่าพัด หงสาวดี
ครับ
มาถึงสมัยของมาถึงของหงสาวดี
ครับ ครับ
คนดูได้เลยว่าพระเจดีย์ช่วยเลยกู
ครับ
นะที่ข้างล่างน่ะเป็นเป็น basement นะ
ครับ
ก็เรียกว่าปัจ ปัจจานนะ
ครับ
สี่เหลี่ยม
ครับ
แล้วก็ข้างบนน่ะเป็นแบบแปดเหลี่ยม
ครับ
แล้วก็
เป็นทรงกลมขึ้นไป
วงทรงกลมขึ้นมาก็อันนี้เป็นทัศนคติที่ความนิยมของหงสาวดี
ครับ ครับ
สมัยของหงสาวดีเนี่ย
ฮะ
นะคงหงสาวมาเกี่ยวข้องกับ
กับตรงนี้ได้ยังไง
อยุธยาเอออยุธยามีใครบ้าง
ครับ
ก็เลยพระเจ้าบุรีรัมย์แต่งตั้งพระโอรส ของพระเจ้าบุรีรัมย์องค์นี้เป็นเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ หลังจากนั้นพระเจ้าบุรีรัมย์สวรรคต นันทบุรีเข่งครองราชเนี่ยเจ้าเมืองเชียงใหม่ตองอูอังว่าอยุธยาทั้งหมดเนี่ยยังเป็นเป็นไมตรีอยู่
ครับ
มาถึงนันทบุรีแต่งตั้ง นะแล้วก็ลูกชายเป็นพระมหาอุปละ นะพระมหาอุปละองค์นี้ก็นะพระนเรศวรมันเข้าข้างไม่
ไม่เคยถูกกันเท่าไหร่นะครับ
ไม่ ไม่ค่อยได้ถูกกันเท่าไหร่ พระมหาอุปราชสวรรคตหงสาวดีกับอยุธยาตรงนั้นเป็นมีปัญหาหนักขึ้น ยังไม่พอหงสาวดีกับเต่าอู พระเจ้าเต่าอูเนี่ยมาปรึกษากับพระเจ้าเชียงใหม่ นะเพียงว่าเราร่วมกันต่อต้านหงสาวดี แต่ว่าพระเจ้าเชียงใหม่เนี่ยไม่เห็นด้วยเพราะยังไงก็หงสาวดีเป็นพี่ใหญ่ นะโอเคไม่ชอบแต่ว่าเราไม่อยากไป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 มาลบกับหงสาวดี พระธิดาองค์โตกับพระโอรสของพระเจ้าเชียงใหม่ นะมาถวายให้แก่พระนเรศที่กรุงศรีอยุธยาและก็ขอเป็นไมตรีพระนเรศวรก็เลยแต่งตั้ง เป็นพระธิดาองค์นี้เป็นมเหสีของท่าน แล้วก็มีพระโอรสที่นี่ถวายมาเนี่ยแต่งตั้งเป็นเนี่ยวันหน้านะ หลังจากมาเป็นมเหสีของพระนเรศแล้วท่านพม่าก็เรียกท่านพระพระองค์ว่านะมเหสีอยุธยา
อืมดังนั้นหมายความว่าตอนที่สมเด็จพระนเรศได้ผูกไมตรีกับทางเชียงใหม่ซึ่งถือว่ามีเนื้อหน่อมาจากทางหงสาวดี
ใช่ ใช่
ดังนั้นการธรรมเนียมการเป็นมเหสีแน่นอนก็ต้องมาอยู่ที่อยุธยาด้วยและนั้นเท่ากับว่ากลิ่นอายของความเป็นมเหสีที่สืบเชื้อสายจากมอญหรือพม่าก็แล้วแต่เนี่ยที่มาอยู่อยุธยาเราจะเห็นได้สองสองบุคคลหลักๆก็คือ
ใช่ใช่ ใช่
ไม่หลวงมณีจันทร์ที่ตามคำกล่าวของเยเรเมียสฟันเฟียหรือวันวริศนะครับแล้วก็ของทางเชียงใหม่ที่มีการกล่าวถึงพระธิดา
อันนี้ตรงนี้ผมอยากจะอธิบายหน่อย
ครับ
อยากจะอธิบายหน่อยข้อที่ที่ชาวมอญนะชาวมอญมณีจันเนี่ยความจริงเราไม่มีการบันทึกในท่านสิ้น
ครับ
นะอันนี้เป็นตั้งขึ้นมาหรืออะไรหรือ ตำนานหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าที่มณีจันที่พูดถึงก็คือนะนี่พระธิดาจากเชียงใหม่
ครับ
เรื่องของการ แต่งงานระหว่าง ชนเผ่าหรือว่าระหว่างเชื้อชาติเนี่ยมีมาตั้งแต่ สมัยเริ่มเป็นประวัติศาสตร์อย่างอย่างอยุธยาเนี่ยก็จะมีเรื่องพระเจ้าสายน้ำผึ้ง กับพระนาง สร้อยดอกหมาก พระนางสร้อยดอกหมากเป็นเป็นพระธิดาของพระเจ้ากรุงจีนพระเจ้ากรุงจีนยก เจ้าแม่สร้อยดอกหมากให้พระเจ้ากรุงอยุธยาเขาก็มีความสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นลูกเขยกับพ่อตาเพราะนั้นอันนี้ก็คือการผูกสัมพันธมิตรด้วยการแต่งงาน แล้ววิธีการ ผูกสัมพันธมิตรด้วยการแต่งงานเนี่ยมีมาโดยตลอดในสมัยอยุธยา
เนี่ยเป็นทะเลาะกันแล้วหมายว่าพูดง่ายๆเป็นคงเป็นผู้เป็นธรรมดาเราทะเลาะกันเราแยกกันชิงกันตีกันสุดท้ายกรุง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 ศรีอยุธยาแตกแหละ นะเขาก็จะนะที่เฉลย จากเด็กคนสยาม ไปอยู่ที่นู้น พระมหากษัตริย์ของพม่า นะก็มาเต็นตั้งนะมเหสีหรือพระชายา ลูกหลานของกรุงศรีอยุธยาเท่านั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเชื้อชาติเดียวกัน คติยคติเท่ากันหมดนี่เป็นลูกหลานของตระกูลของพระมหากษัตริย์นี่ก็คือลูกหลานตระกูลของพระมหากษัตริย์อันนี้เป็นเท่ากันหมดก็เลยแต่งงานกันได้ อันนี้เขาแต่งงานกันนะไม่ไม่คือว่าเป็นอันนี้ศัตรูกันนะ ไปที่นู้นปุ๊บไม่ใช่เป็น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 เฉลยสิต้องใช้เป็นไปท่าอะไรไม่ใช่อย่างนั้น นะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะเขาเชื่อว่าอันนี้เป็นคติยคติ เท่ากันหมดก็เลยแต่งงานกันได้
ระบบเครือญาติธรรมดาเขาเรียกฝรั่งเรียก affinity คือกินดอง จะเกิดจากการแต่งงาน แล้วจากการแต่งงานนี่มันก็เกิดภาวะที่ขัดแย้ง สมมติว่าลูกกษัตริย์องค์นี้ ลูกชายกษัตริย์องค์นี้แต่งงานกับลูกสาวกษัตริย์องค์นั้น นะพอกษัตริย์องค์นั้นตายไม่มีลูกชายอันนี้อาจจะลูกเขยไปครองได้ หรือว่าไม่มีลูกอาจจะกลับไป อย่างเช่นพระเมืองเกศเกล้ามาท่านตายต้องเอาพระชัยเชษฐา ใช่ไหม กลับมา เนี่ยนี่คือตัวอย่าง นั่นธรรมดานั่นเป็นเรื่องธรรมดา เป็นความสัมพันธ์ ไม่ได้ความสัมพันธ์ระหว่างคนในราชอาณาจักรไม่ได้เกี่ยวกับดินแดน
พอครูจาม วัดเสวต นี่เขากำลังขุดแต่ง ที่มันขึ้นไปตรงนี้ มีหน้าฝรั่งด้วย อ๋อ มีผูกผ้าพันคอ อันนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราเห็นเนี่ยเฉพาะตัวพระตำหนัก เรายังบอกอะไรไม่ได้เพียงแต่ว่าพระตำหนักหลังเนี่ยค่อนข้างจะพิเศษ เพราะว่ามีลวดลายแบบเอ่อล็อกโลโก้เป็นลายผสมกันระหว่างลายฝรั่งกับลายไทยกรอบหน้าบันเนี่ย จะมีรูปหน้าฝรั่ง
รู้หรือเปล่าแล้วคุณน่ะรู้หรือเปล่าเมื่อก่อนยิ่งใหญ่แค่ไหนพวกคุณเคยรู้หรือเปล่าได้ยินกันมาตั้งนานแล้วคุณเคยรู้หรือเปล่าความยิ่งใหญ่ของแดนนี้อยุธยาเมืองเก่าคุณจะรู้หรือเปล่านะคุณจะรู้หรือเปล่าฮะว่าที่นี่ที่คุณไหว้พระเก้าวัดเคยศิวิไลนะมาเที่ยวโบราณสถานกินกุ้งเผาต้นวันว่าต่อด้วยวัดใหญ่ชัยมงคลหรือจะพเนียดของช้างแต่คุณจะรู้ไหมที่นี่เป็นยังไงมาก่อนมีคลองไหลผ่านมากมายคนคอยสัญจรเข้าออกคนทั่วล่าขนาดนาเป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่เดี๋ยวผมพาไปรู้จักกับอยุธยาที่